ร่วมเช็คอินโดย น้ำดื่มสิงห์ ข้าวไทยตราพันธุ์ดี
เออร้านอยู่ไหนเนี่ยร้อนก็ร้อนแล้วก็พาหลงเป็นชั่วโมงอะเนี่ย
อ่าเรายอมรับว่าเราไม่ค่อยได้หาข้อมูลมาแต่ว่า
นี่ไง
มันคือช่วงนี้งานเราแน่นมากคือเราไป search เน็ตพิมพ์นครราชสีมาใช่ไหมก็นึกว่าย่อนครศรีไงมันออกมาเป็นศรีธรรมราชมาเลยงงไปหมด
อ่า โอ๊ยคนละภาคเลยอะ
ไม่เป็นไรแต่ว่าในเมื่อเรามาถึงเมืองเขาแล้วเนี่ยคนที่นี่ใจดีอยู่แล้วเดี๋ยวเราถามเขาดีกว่านี่ไงคุณลุงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โทษนะครับถามทางได้ไหมฮะ
ไปไหนครับ
ไปร้านจุ๊บลาบเป็ดนะครับ
อ๋อร้านจุ๊บลาบเป็ดอ่ารู้สึกมันจะเลี้ยวเข้าไปในซอยนะครับมันจะมีซอยซอกซอกแซกแซก
ซอยซอกซอกแซกแซก
แล้วก็เลี้ยวซอกแซกแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยว
เลี้ยว
คืออะไร
ซ้าย
เลี้ยวซอกซอกแซกแซกเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ โอเคไม่ยาก
ไม่เห็นเข้าใจเลยอะ
คืออย่างงี้ ให้ลุงไปส่งดีกว่า
เออ
มันฟังไม่ไม่รู้เรื่องหรอก
ไม่เห็นต้องถามแล้วก็ให้ลุงไปส่งแต่แรกก็จบ
เออเออเออ ถ้างั้นลุงไปส่งที่ร้านจุ๊บลาบเป็ดหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
เออแค่นี้ก็จบแล้วไม่เห็นต้องถามทางเลย
จอยจะไปเถียงให้ได้อะไร
ถามแล้วก็ไม่รู้แล้วก็หาไม่เจอแล้วก็ร้อนด้วยอะ
จะเอาชนะทำไมก็ก็เดี๋ยวสุดท้ายเราก็ไปโผล่จุ๊บลาบเป็ดอยู่ดี นั่งดีๆ
นั่งไม่ดีตรงไหนอะ
เดี๋ยวโดนล้อ
ก็นี่ไงเหยียบล้ออยู่ไม่มีใครล้อหรอกเขาถูกเหยียบอยู่
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ จอย
<laughs>
โอเค ฮะนี่ไงถึงแล้วเออ
เฮ้ย
ร้านนี้ใช่ไหมครับลุงครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ ถึงแม้จะทุลักทุเลแต่เราก็พาจอยมาถึงที่นี่จนได้ร้านจุ๊บลาบเป็ดเป็นร้านที่แบบขึ้นชื่อมากของสีคิ้วใครที่ไม่ได้มานะครับถือว่าพลาดมากเพราะร้านนี้ทั้งอร่อยทั้งสะอาดที่สำคัญที่สุดแซ่บเวอร์
โอ้โหดูสาวมาก
ลาบเป็ดอร่อยอร่อยมาละจ้
จริง อ๋อ
สวั
า
อ้าวสวัสดี
สดีค
สวัสดีค่
ครับ
่ะ
ะ
โอ้พี่จุ๊บมาเองเลย
โอ้เสิร์ฟเองเลย
นี่ อันนี้คือลาบเป็ดนะครับโอ้ยปลาตัวเบ้อเร่อเลยครับ
น่าทานมาก ร้านเรามีแบบเคล็ดลับอะไรยังไงคะ
ครับ
อ๋อ เป็ดนี่ทำคลุกเคล้ากับเครื่องลาบอย่างดีโรยกระเทียมเจียว
ครับ โอ้โหแต่สีสันดูจัดจ้านมากเลยครับ
อ๋อ งั้นแล้วอย่างปลานึ่งล่ะจ๊ะเรา
ครับ
ปลานึ่งเราเลือกปลาสดๆเลยจ้ะ
ทำยังไงให้มัน
ตอนนึ่งเราก็ใช้เครื่องปรุงราด แล้วก็จิ้มกับผัก แล้วก็มีแจ่วสูตรเด็ดของเราค่ะ
โอ
แล้วก็น้ำ
้
อ๋อ
จิ้มซีฟู้ด
มาโอ้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่จุ๊บนะคะ
ค่ะทาน
ขอบคุณครับพี่จุ๊บ
ขอบคุณค่ะค่
ให้อร่อยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ะ เดี๋ยว เป็นไงเป็นไง
อืมอร่อย
เป็นไงเป็นไงบ้าง
อืม
อืม
อร่อยมากรสชาติเข้มข้นมากเลย
อืมใช่
เข้มข้นมาก
เขาทำรสจัดมากเนาะทุกอย่างมันเข้าเนื้อไปหมดเลยอะ
อืม อืมสมแล้วกับคำว่าแซ่บเวอร์
เฮ้ยอร่อยจริง
แซ่บหนึ่ง
ใช่แบบ
ปลาตัวใหญ่ใหญ่
อืม
อืมอืม
นะคะ
ต้องบอกว่าปลาสดมากครับ เนื้อนี่แบบนิ่มแน่นนุ่มกินกับน้ำจิ้มนะน้ำจิ้มก็ยิ่งแซ่บแซ่บใหญ่เป็นแบบเหมือนแจ่ว
อืม
แจ่วแจ่วก็ไม่ได้ทำเผ็ดมากนะครับคือรสชาติมันจะแบบค่อนข้างดีอะ อร่อยจริง
มันเหมือนเขาเอาพริกเอาอะไรพวกหอมไปเผาแล้วมันหอมอะเนาะ
อืม
ชอบอะอาหารเขารสจัดดีอะ
โหอร่อยจริง ร้านชื่อร้านว่าจุ๊บลาบเป็ดเพราะฉะนั้นของเด็ดที่สุดเขาต้องเป็นลาบเป็ดอยู่แล้วแล้วก็ต้องการันตีเลยว่าเด็ดจริงๆคนพื้นที่ก็ยังชื่นชอบเลยนะเราแบบนานๆมาทีต้องมากินให้ได้ไม่ได้กินพลาดนะครับ
จริงค่ะ
โหแซ่บเนาะ
แซ่บมากแบบว่าหยุดไม่ได้เลยอะ
อ๋อหยุดไม่ได้อย่างนี้เราจัดการให้เองดื่มน้ำสะอาดสะอาดจะได้สดชื่นจะได้กินได้เยอะๆดีไหม
เฮ้ยกำลังเผ็ดเลยอะ
ถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากมาทานอาหารที่แบบอีสานแบบดั้งเดิมแท้ๆอร่อยแบบนี้นะครับร้านจุ๊บลาบเป็ดมาไม่ยากเลยครับเข้ามาทางหมู่บ้านกรีนวิวนะครับเลี้ยวขวาแรกเลยตรงเข้ามาประมาณสักสองร้อยเมตรครับจะเจอร้านอยู่ขวามือเลยครับจุ๊บลาบเป็ด
ค่ะ เราทานกันอร่อยแล้วนะคะแต่ตอนนี้ค่ะน้องออนก็มีเมนูอร่อยๆมาฝากคุณผู้ชมเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะออนพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่เมืองพัทยานั่นเองแหละค่ะ เมืองแห่งการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ร้านอาหารอร่อยๆมากมาย ช่วงกองออยเช็คอินกับข้าวไทยตราพันธุ์ดีวันนี้ออนจะพาไปเช็คอินความอร่อยกับร้านในตำนาน ที่อยู่คู่เมืองพัทยามานานกว่า สี่สิบเก้า ปี นั่นก็คือร้านแม่ศรีเรือนนั่นเองแหละค่ะ เก่าแก่ขนาดนี้นะคะออนว่าไปเช็คอินความอร่อยพร้อมๆกันเลยดีกว่า ลุย สวัสดีค่ะพี่วงเดือนอ๋อกลิ่นหอมมากๆนี่กำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
สวัสดีค่ะน้องออนค่ะ กำลังตำน้ำพริกที่จะไปผัดข้าวผัดน้ำพริกลงเรือค่ะน้อง
แล้ววัตถุดิบนี่มีอะไรบ้างคะ
พริกแดงค่ะแล้วก็มีกระเทียมดองพริกขี้หนูกระเทียมสดแล้วก็มีพริกเหลืองค่ะมะเขือพวงกะปิค่ะ
อืม ค่ะ อันนี้นี่เสร็จหรือยังคะ
ยังค่ะอันนี้ต้องเอาไปผัดก่อน
งั้นเดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เริ่มจากใส่อะไรคะพี่วงเดือน
ใส่พริกลงมาเลยค่ะ
ใส่พริกแกงที่เราโขลกไว้เมื่อกี้ได้เลย
ค่ะใส่หมูได้เลยค่ะ ทีนี้ก็ใส่น้ำตาลปี๊บเลยค่ะ
ใช้น้ำตาลปี๊บนี่ก็จะหอมกว่าการใช้น้ำตาลทรายใช่ไหมคะ
ค่ะพริกนี่จะแดงสีจะสวยค่ะใส่กุ้งแห้งไปเลยค่ะแล้วก็ใส่น้ำปลาไปช้อนหนึ่งน้ำมะนาวช้อนหนึ่งค่ะ
อ๋อ ตอนนี้เนี่ยเราก็ใส่ข้าวสวยของเราได้เลยใช่ไหมคะพี่เดือนซึ่งเราดูได้นะคะว่าที่นี่เนี่ยเขาจะพิถีพิถันในการเลือกใช้ข้าวค่ะ
ค่ะ
เพราะถ้าได้ข้าวพันธุ์ที่ดีที่ปลูกจากแหล่งที่อุดมสมบูรณ์เก็บเกี่ยวอย่างทนุถนอมก็จะทำให้ได้เม็ดข้าวที่สวยไม่แตกหักง่าย เวลาผัดเนี่ยข้าวก็จะไม่แฉะด้วยละค่ะ ผัดให้เข้ากันแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะพร้อมเสิร์ฟก็มีหมูหวานมีไข่เค็มมีแตงข้าวโพดอ่อนถั่วฝักยาวแล้วก็ดอกกระหล่ำนะคะ
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับข้าวผัดน้ำพริกลงเรือค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะพี่วงเดือน
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือรสชาติจัดจ้านทานคู่กับเครื่องเคียงต่างๆ อร่อยสุดยอดไปเลยละค่ะ
รายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วค่ะ
ช่วงหน้าไปเช็คอินเทรนด์ดื่มด่ำบรรยากาศกับอาหารไทยสุด create กับเมนูแอบแซบปลาช่อน และไก่นางพญาอลังการน่าทานสุดๆ ห้ามพลาดเลยนะคะ